ภูวิลล่าครับผมมาแล้วครับโจนี้อย่างนี้โอ้โหสไลด์แล้วครับผมระหว่างห่านแดงห่านแดงยากระยุงสไลด์แล้วครับกองกากองหลังพูด สกัดโอเคไม่ได้แล้วว่าผมเหนื่อย แล้วผมมาแล้วผมหลุดครับผมวันนี้หลุดเดียวหลุดเดียววิ่งมาแล้วกูเหนื่อยกูเหนื่อยแต่ไม่ใช่ปัญหาครับผมคนเรามันมันเหนื่อยเป็นเรื่องปกติเหนื่อยเป็นเรื่องปกติยังไง ลอกและยี่อ่ะ นี่แหละกินหญ้านี่แหละเส้นทางการเป็นนักบอลอาชีพของผมเรียกผมว่าคริสเตียโนโรนัลไฮไปเว้ยการแข่งขันนี้เป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่นะครับระหว่างห่านแดงยากันยุงพบกับแอตตันนะครับภูวิลล่าครับผมมาแล้วครับโจนี้อย่างนี้โอ้โหสไลด์แล้วครับผมระหว่างห่านแดงห่านแดงยากันยุงสไลด์แล้วครับจังหวะนี้เราล้มไปคู่เลยโจนี้แล้วห่านแดงห่านแดงได้เปิดครับโจนี้ผมวิ่งครับผมวิ่งขึ้นหน้าผมกด skill รอผมวิ่งขึ้นหน้าแล้วมาแล้วครับแตะหนึ่งทีแตะหลบไปครับแตะหลบไปทีนึงครับโอ้แล้วกูโดนสไลด์ครับจาน เฮ้ยหาช่องหน่อยเพื่อนหาช่องหน่อยเพื่อนหาช่องหน่อยเพื่อน ไปเลยครับโอ้ส่งไม่ดีไม่แบดว่ะแต่แต่ได้อยู่ปะ ผมได้อยู่ครับผมแตะผมแตะผมวิ่งผมแตะ รอ tackle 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 โอ้โหสไลด์ กูแนะนำนะเกมเนี้ยมึงเอาปุ่มสไลด์อะออกไปออกไปเลยมึงเอาปุ่มสไลด์ออกไปเลย เอาตรงนี้ครับภูวิลล่าครับได้เปิดขึ้นมาครับผมแล้วภูวิลล่ามาเองแล้วเรียบร้อย โอ้ยกูไม่ได้เล่นเลยสัตว์ล้มรัวๆแล้วนี่เป็น goal kick ขึ้นมาครับผม goal kick โกเปิดมาเปิดไปไหน โกกูเปิดไปไหนนะเดี๋ยวนี้หาคนทุ่มอยู่ครับแมวมองหน้ามองไปมาแล้วทุ่มแล้วโอ้โหแล้วทับเตะอะไรครับหน้า เปิดมาอย่างนี้ บอลไปไหนวะโอ้บอลติดแล้วสลับ แล้วไม่ฟาวครับกรรมการบอกโดนบอลกรรมการบอกโดนบอลได้ไงไม่รู้สงสัยยัดมาเยอะครับห่านแดงนี่ยัดไปเยอะยังไงผมสกัดผมต้องสกัดก่อนอ่ะ <laughs> เอ้ยใบแดงพี่ใบแดงแดงแน่นอนสุดท้ายก็โดนแดงสินะมึงคุยกันเรียบร้อยครับแดงเรียบร้อยเบคอนกูไปแล้ว stop สไลด์ <laughs> บอกมึงหยุดสไลด์ที่เพื่อนกูจะเล่นน่ะเอาแล้วติดเจ้านี้เราเพื่อนเราครับเจ้านี้โอกาสทองห่านแดงยังไงโอกาสทองห่านแดงหลุดขึ้นมาแล้วโอกาสทองห่านแดงครับหลุดขึ้นมาแล้วครับยังไงคนนี้จิบมาแล้วดูโอ้โหมันใส่ก้อยออกไปครับนิดเดียวจริงๆยิงอะไรวะนะเดี๋ยวเปิดขึ้นมาครับยังไงเข้าอย่างนี้โอ้โหบอลแม่งเด้งจัดบอลแม่งเด้งจัดแล้วโอ้โหข้างหลังไม่มีกูไม่มีไม่มีไม่มีไอ้นี่กูเลยสักคนมีแต่เพื่อนเอ้ยมีแต่มันแล้วโกครับอยู่ที่ผู้รักษาประตูแล้วครับผู้รักษาประตูของผมจะสามารถเซฟได้หรือไม่อย่างนี้เน้นๆแล้วชิปอะไรไม่รู้แล้วโกกูไม่ออกมารับโอ้แล้วชนคานแล้วซับ อุ้ยรับได้เฉยอุ้ยรับได้เฉยเป็นโอกาสสวนกลับของห่านแดงยากันยุงครับผมจะนี้วิ่งซ้ายขึ้นมาแล้วจนนี้วิ่งซ้ายผมเติมเข้ากลางผมเติมเข้ากลางมีวอยเดดขอบอลอยู่ยังไงเขาเลี้ยงมาจะมีอีโก้สูงไหมดูบูล็อกมากเกินไปหรือเปล่าดูบูล็อกมากเกินไปแล้วยิงเองไปแล้ว แล้วปูจุดโทษครับกรรมการบอกกรรมการบอกไม่ได้นะผู้รักษาประตูเขาไม่มีบอลแบบนี้ไม่ได้นะจอนี้เป็นโอกาสของห่านแดงยากันยุงครับที่จะขึ้นนำปูวิลล่าไปก่อนจะยิงไปแล้วแล้วไปดีกว่าครับท่านผู้ชมโอเคมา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 เปลี่ยนห้องแล้วห้องเมื่อกี้แม่งยังเดือดเลยเคห้องนี้มันเล่นกันห้าสิบห้าต่อสามสิบแปดนะเป็นห้องบั๊กแต่ช่างมันอ่าเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อนไปผมผมผมเข้ากลางผมเข้ากลางเพื่อนเหนื่อยเพื่อนเหนื่อยก็ส่งเพื่อนเหนื่อยก็ส่งเหนื่อยก็ส่งเพื่อนกูไม่เหนื่อยแล้วไงครับเพื่อนหลุดมาอีโก้ลิสยิงแล้วว้าวแล้วยังได้อยู่เพื่อนกูยิงไปแล้วแล้วยังไงแล้ว แล้วผมมาซ้ำซ้ำแล้วโอ้โห เอ้า เอ้ารับได้เฉยแล้วเปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมายังไงตรงนี้รับไม่ได้แน่นอนเลยมาถึงเบคอนแล้วเบคอนเบคอนไม่ต้องพลิกเบคอนต้องพลิกเบคอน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 จะเลี้ยงเบคอนจะเลี้ยงแต่ผมหลุดผมหลุดไง ผมผมหลุดไงแล้วผมหลุดไงผมหลุดผมหลุดมาเหนื่อยเหนื่อยอยู่เจ้านี้ ยิง เฮ้ยมึงจะมาแย่งกูทำไมวะเฮ้ย โอ้แล้วเพื่อนกูโดนแย่งแล้วผมวิ่งมาครับผมวิ่งมาครับกองกากองหลังพูด สกัดโอเคไม่ได้แล้วว่าผมเหนื่อย แล้วแม่ง moonwalk ออกไปเลยตึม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  นี่นี่เพื่อนมาเดี๋ยวเราแบบต่อบอลส่งมาให้หัวเขียวครับหัวเขียวบอกผมไม่เล่นแล้วครับผมหมดหมดโควต้าแล้วครับผมเหนื่อยไอสัตว์หัวเขียวแม่งทิ้งเพื่อชิบหายแล้วครับโจนี้เราเบคอนแม่งหลุดมาแล้วนะครับแล้วผมยังไงผมสไลด์ดิครับงี้ผมสไลด์โอ้สไลด์สกัดได้สวยแต่ตรงกลางปีไปสี่ตัวมีแต่บอลหมดเลยเบคอนเชียร์เบคอนเบคอนจับบอลได้สวยงามมาก สวยแล้วกันได้สวยเพื่อนไปแล้วครับผมโจนี้ดิสบูครับผมขึ้นหน้าไปแล้วครับโจนี้โอกาสทองครับวิ่งตั้งแต่ครึ่งสนามยังไง สไลด์ไปแต่โอ้โหตัดเกมไม่ได้ครับเบคอนแล้วจังหวะนี้โอกาสทองของทีมอะไรวะเนี่ยไอสัตว์โอกาสทองแล้วครับจังหวะนี้วิ่งจนเหนื่อยจนจบสกอร์ยังไงครับยิงปิ้วแล้วไปชนคานแต่ซ้ำชนคานอยู่แล้วเข้าไหมแล้วเรียบร้อยคือเข้าใช่ปะ อันนี้คือได้ใช่ปะทำไมมันไม่มีอะไรแล้วคือได้ใช่ปะ โอ้ได้ครับผมโอ้โห สุดยอดครับตีโต้มาเป็นห้าสิบเจ็ดต่อสามสิบเก้าอะไรวะนะ ยากเพื่อนยากเพื่อนยากจนนี้ผมได้ ผมไปผมไปผมไปผมลอกผมไปต่อแล้วผมไปอีกผมไปอีกผมเหนื่อยผมเหนื่อยแต่ผมแต่ผมไปต่อผมไปอีกผมอยู่ผมอยากไป ยังไงยังไงโจนี้โอกาสทองโอกาสทอง เออไปไหนได้ได้เหมือนกันสวยเพื่อนสวยสวยสวยถือว่าให้เพื่อนยิง เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวนี้มีเบคอนดักอยู่เบคอนดักอยู่ เอาแล้วครับผมมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ลูกนี้ต้องเป็นของผมลูกนี้ต้องเป็นของผมโอ้เหนื่อย โอ้เหนื่อย โอ้เหนื่อย แล้วยิงครับโอ้โห สุดสวยครับผมลูกนี้สุดโคมครับผมโบเป็นไงคมกริบคมกริบครับเพื่อนยิงแบบใส่โก้งใส่ใส่ใส่อะไรวะเมื่อกี้ต้องใส่แล้วใส่ก้อยใส่โป้ คมกริบคมกริบสมแล้วครับที่เป็นคริสเตียโนโรนัลลิโอเนลเมสคริสเตียโนลิโอเนลเมสซี่เอ็มบัปเป้เควินเดอะบอยไฮครับผมชื่อกูจะชื่อสุดตัวเองลงท้าย สวยเพื่อนแล้วอุ้ยเฉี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 ย เฮ้ย แล้วผมมาแล้วผมหลุดครับผมวันนี้หลุดเดียวหลุดเดียววิ่งมาแล้วกูเหนื่อยกูเหนื่อยแต่ไม่ใช่ปัญหาครับผมคนเรามันมันเหนื่อยเป็นเรื่องปกติเหนื่อยเป็นเรื่องปกติยังไง ลอกและยี่อ่ะ สวยจัดยิงได้สวย <laughs> You don't know me บอกแกยังไม่รู้จักฉันในหนุ่มน้อย <laughs> เชื่อเพื่อนเรามันโหดจัดเลยวะ จี เค reset จี เค reset โอ้ยเหี้ยหลุดเดียวแบบนี้เรื่องจริงมึงโทษประตูจริงเหรอ bro ไอ้เหี้ยกูบอกเลยใครเล่นประตูเนี่ยกูบอกเลยรับกรรมเกมเนี้ยรับกรรมอ่ะเกมเนี้ยรับกรรมจัดอ่ะ ไปเลยเพื่อนน้ำเงินน้ำเงินรับยังไงน้ำเงินรับบอล น้ำเงินรับบอลน้ำเงิน น้ำเงินมาทำอะไรวะแล้วยิงมาแล้วลูกง่ายๆแล้วเรียบร้อย รอมึงให้กูเป็นโกสักทีเถอะ bro พี่มึงอีกแล้วอ่ะเพื่อน แล้วไม่ก็ออกหนีไปเลยสัส เฮ้ยเฮียไม่ไหวแล้ววะอุ้ยลืมเปลี่ยน skill โหยเชี่ยแม่งยังไม่ชินไงอู้แล้วเพื่อนหลุดไปแล้วเพื่อนหลุดไปแล้ว เพื่อนหลุดไปแล้ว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 หลุดไปแล้วช็อตนี้ไม่มีโกครับโกอยู่ไหนแล้วยิงไม่เข้า เฮีย โกไม่ ยิงไม่ แล้วมันออกไปเลย โอ้ แล้วมันออกไปเลยแบบไอ้เหี้ยมันหนีไปเลยอ่ะมันออกไปเลยอ่ะ